บางทีเขาทำรั้วเขากำลังก่อสร้างรั้วแล้วเขาก็จ่ายค่าช่าง ค่าซื้ออิฐหินปูนทรายค่า เหล็ก ผู้ทำบัญชีนะคะก็ไปลงว่าค่าช่างค่าซื้ออิฐหินปูนทรายค่าเหล็กต่างๆเป็นค่าซ่อมแซมแต่จริงๆมันต้องเอารายการเหล่านี้บวกกันแล้วบันทึกเป็นอะไรคะ รั้วระหว่างก่อสร้างเอาไว้เป็นบัญชีหมวด1สินทรัพย์ก่อนพอรั้วสร้างเสร็จต้องกลับรายการ เป็นที่ดินอาคารและอุปกรณ์แล้วก็คิดค่าเสื่อมราคา ถัดมาค่ะ ข้อที่7ตรวจสอบ การแสดงรายการกรรมสิทธิ์และการจำนองถ้ามีเพราะฉะนั้นเกี่ยวกับที่ดินอาคารและอุปกรณ์จะมีการเอาไปจำนองได้ด้วยค่ะโดยเฉพาะที่ดินกับอาคารให้เราตรวจสอบกรรมสิทธิ์ด้านหลังให้แน่ใจเลยว่าถ้าที่ดินกับอาคารมันจะมีโฉนดที่ดินนะใช่ไหมคะตัวโฉนดด้านหลังเนี่ยเป็นกรรมสิทธิ์ของกิจการจริงๆที่ไม่ติดจำนองถ้าติดจำนองจะเขียนเลยว่าจำนองกับธนาคารอะไรให้เราไปตรวจต่อด้วยนะคะ ถ้าเป็น รถยนต์ล่ะให้เราตรวจสอบรายละเอียดกับทะเบียนรถยนต์ รายละเอียดตัวนี้ในทะเบียนทรัพย์สินนะคะกับทะเบียนรถยนต์ว่าในทะเบียนรถยนต์เป็นกรรมสิทธิ์ของกิจการจริงๆหรือมีการผ่อนอยู่ไม่ว่าจะเป็นแบบเช่าซื้อหรือแบบลีสซิ่งเนี่ย กับธนาคารอะไรให้เราตรวจสอบตัวนี้ควบคู่กันไปด้วย8ค่ะ พิจารณาข้อบ่งชี้ที่เป็นสาเหตุของการด้อยค่าค่ะ กรณีข้อ8ขอข้ามเลยนะคะเพราะว่า มาตรฐานการบัญชีชุดเล็กจะไม่มีการตีราคาในเรื่องของการด้อยค่า9ค่ะ ค่าเสื่อมราคาและค่าเสื่อมสะสมค่ะข้อ9วิเคราะห์เปรียบเทียบการเคลื่อนไหวค่ะของงวดปัจจุบันกับงวดก่อนของค่าเสื่อมราคาเนี่ยนะคะ ซึ่งพิจารณาโดยอ้างอิงกับการเคลื่อนไหวเลยว่าการเคลื่อนไหวเพิ่มขึ้นลดลงเนี่ยมันเป็นยังไง 9.2 ค่ะ ความเหมาะสมของค่าเสื่อมราคากับค่าเสื่อม และค่าเสื่อมราคาของสินทรัพย์แต่ละประเภทเช่น เครื่องจักรที่ซื้อมาผลิตสินค้าอย่างเช่นซื้อมาผลิตอะไรดีล่ะ นมกล่องอย่างเงี้ยค่ะซึ่งนมตรงนี้เป็นนมยี่ห้อใหม่ของเราแล้วก็ ในตลาดก็เป็นชนิดใหม่เลยซึ่งยังไม่เคยมี ซื้อเครื่องจักรมาในราคา30ล้านเครื่องจักรนี้คิดค่าเสื่อมกี่ปีคะ
10 ปี
โดยประมาณก็10ปีแล้วก็จะเอา30ล้าน มาหาร10ปีถูกปีละเท่าไหร่คะ ค่าเสื่อมปีละ3ล้านของเครื่องจักรแต่ว่าเครื่องจักรนี้ค่ะบังเอิญซื้อมาในช่วงโควิดพอดีเศรษฐกิจก็ไม่ดีขายก็ไม่ได้ ไม่ได้ผลิตสินค้าได้เท่าไหร่เลยนมเนี่ย การคิดค่าเสื่อมราคาที่ใช้วิธีเส้นตรงเหมาะสมไหมคะ ไม่เหมาะสมละอาจจะใช้ในเรื่องของ จำนวนชั่วโมงของเครื่องจักรมาคิดดีไหมอย่างเงี้ยค่ะนี่คือการวิเคราะห์นะคะแต่ละชนิดของสินค้าแต่ละประเภทเลย
ครับ
9.3 ค่ะทดสอบการคำนวณสินค้าค่าเสื่อม ค่าเสื่อมทดสอบการคำนวณด้วยค่ะว่าเอาราคาทุนคูณอัตราค่าเปอร์เซ็นต์แล้วออกมาเป็นค่าเสื่อมราคาเท่าไหร่ถ้าเกิดซื้อในระหว่างปีนี่ก็ยิ่งต้องคำนวณเอาวันหาร365
ครับ
ถัดมาค่ะพิจารณาด้วยค่ะว่าค่าเสื่อมราคาการคำนวณค่าเสื่อมและการประมาณอายุการใช้งานเนี่ยเหมาะสมไหม และถือปฏิบัติเช่นเดียวกันกับปีก่อนหรือเปล่า
ต้องมีคำนี้ด้วยนะฮะเวลาพูดถึงเรื่องของค่าเสื่อมราคาเนี่ยมันเหมาะสมและมันปฏิบัติเหมือนกับปีที่แล้วไหม
ปีที่แล้วเป็นเส้นตรงปีนี้ยังเป็นเส้นตรงอยู่หรือเปล่า 10 ตรวจสอบการแสดงรายการและการเปิดเผยข้อมูลค่ะ ก็อย่างที่แจ้งเลยนะคะเหมือนสินค้าเลยทรัพย์สินถาวรคือต้องเอาราคาทุนลบค่าเสื่อมสะสมก็จะแสดงด้วยมูลค่าสุทธิดังนั้นการแสดงรายการที่โชว์อยู่งบแสดงฐานะการเงินหมวดสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนที่ดินอาคารและอุปกรณ์แสดงด้วยยอดสุทธิหรือเปล่า แล้วก็มีการเปิดเผยข้อมูลไว้ในหมายเหตุประกอบงบการเงินไหม ว่ามี สินทรัพย์แต่ละประเภทแต่ละประเภทคือที่ดินอาคารและอุปกรณ์ยานพาหนะเครื่องตกแต่งเครื่องมือเครื่องใช้พวกนี้นะคะมีราคาทุนเท่าไหร่ หักค่าเสื่อมราคาสะสมแต่ละประเภทเท่าไหร่และมูลค่าสุทธิเท่าไหร่เปิดเผยข้อมูลไว้อย่างถูกต้องครบถ้วนไหม